สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลล์ใหม่นะครับกับ นครปฐมโฟล์คลิฟท์ 888 นะครับวันนี้นะครับมีสินค้ายอดนิยมเลยนะครับก็คือชาวบ้านทั่วไปอาจจะเรียกไอ้เข้นะครับเอาไว้ยกนะครับของช่วยทุ่นแรงหรือ ศัพท์ทางเทคนิคนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็จะเรียกว่าแฮนด์พาเลทแฮนด์ลิฟต์นะครับเป็นแบบ manual นะครับก็จะมีระบบไฮดรอลิกนะครับนี้เรานำเสนอนะครับไซส์มาตรฐานนะครับขนาดมาตรฐานพาเลทนะครับตั้งแต่ไซส์2ตัน2ตันครึ่งนะครับ3ตันนะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับตอนรับเปิดแล้วก็แบบที่เป็น galvanize นะครับอันนี้เป็นตัวที่เราโชว์เนี่ยเป็นไซส์2ตันครึ่งอันนี้เหมาะสำหรับเข้าห้องเย็นนะครับ แล้วก็พวก ไฮดรอลิกนะครับโช้คอัพอะไรพวกนี้หรืออุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันจะมีน้ำมันที่เป็นเฉพาะของมันนะครับที่สามารถเข้าในห้องเย็นได้นะครับเพราะนั้นถ้าเราใช้ตรงประเภทนะครับเราจะลดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะพวกนี้ว่าเข้าห้องเย็นมันจะขึ้นสนิมนะครับแล้วก็หรือแบบที่เป็นแบบพิเศษนะครับหน้าแคบสำหรับพิเศษสำหรับพาเลทบางเฉพาะนะครับบางงานนะครับก็สอบถามมาได้นะครับก็โชว์ ต้องการมากกว่า1ขึ้นไปนะครับหลายๆตัว ลดพิเศษนะครับพร้อมส่งฟรีด้วยอยู่ใกล้ๆนะครับลูกค้าจากอีสานเหนือใต้ก็สั่งแฮนด์พาเลทเราไปด้วยเหมือนกันนะครับรับประกัน1ปีนะครับราคาทักมาถามได้เลยนะครับขึ้นเบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างโซเชียลทุกช่องทางเลยสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีนะครับ